สวัสดีครับ FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก แนงๆ มาท่านผู้ชม บัดที่นี่ติ ปู่ขุนหาญผู้ยิ่งใหญ่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ บัดที่นี่พ่อทองแหล่ก็มายืนจังก้าอยู่ต่อหน้าเพิ่นนี่ มากับบ่าวแบงค์ มาบ่าวแบงค์ มาขอโชคขอลาภ งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 ท่านผู้ชม บัดที่นี่หมู่เจ้าเด้อ เบิ่งนี่ครับ หัวก็มาจอดรถบ่คัน รถพ่อทองแหล่บ่มีน้ำมัน ยางเทิงยางเทิงหยัง ยืมรถหนุ่มอามา บ่ทายดอก ก็ 1719 คือเก่าแหละครับ พ่อทองแหล่ขับเป็นอยู่นะครับเนาะ เอา บัดที่นี่มากับบ่าวแบงค์ ไปขอโชคขอลาภหลานเหลน ไปเฮา เปิดประตูเข้าไปลูก นี่นะครับเด้อท่านผู้ชม ให้หมู่เจ้าเฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ คือเก่า งวดประจำวันที่ 2 นี่แหละ หมู่เจ้ามีหางประทัดบ่นอ เดี๋ยวพ่อทองแหล่ส่องเบิ่งก่อนเด้อ ส่องเบิ่งจักก่อน โอ้ย มีหยังนอเนี่ย เข้าบ่บุ นะครับเนาะ 649 กับ 52 649 กับ 52 ท่านผู้ชม 5 กับ 2 เป็น 7 เข้านะครับเนาะ เอาก็เข้าตัว บวกลบคูณหารเลยไหมนะครับเนาะ อ่ะ บัดทีนี้มาขอเพิ่นงวดใหม่เบิ่งกันนะ ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไป นั่นบ่าวแบงค์ให้ไปนั่งถ่านั่งหยัง ขออย่างไว มาสองคน ฟ้าวขอฟ้าวกลับนะครับเนาะ ง่วงนอนแล้วล่ะ ลูกหลานก็ได้ พ่อทองแหล่ชวนมา เพิ่นว่าคันชวนมาหาปู่ขุนหาญ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ง่วง เพิ่นบ่ย้านบ่ลูก พ่อทองแหล่ถามครับ ก็ย้านอยู่พอนะ คันมีพ่อทองแหล่ไปนำก็อุ่นใจพอนะครับ เพิ่นว่า อ่ะ มาไปเบิ่งว่าที่นี่ พ่อทองแหล่ก็สิขอเลขเซียมซีกับเลขธูปคือเก่านะครับเนาะ ไปไหว้พร้อมกันตัวผู้เจ้า อย่าตื่นอย่าท่วงผู้ขานะครับเนาะ มาดีมางาม ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ลูกในบ้าน บ้านในสวน ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ สวัสดีครับ FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก
สวัสดีครับ
งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 ข่อยคือเป็นบางๆ ข่อยคือเป็นคือจัง ข่อยเคยใส่แว่น ข่อยคือเป็นหูเห็นหงอยู่เลย อ่ะ ลองมาใส่แว่น จัดรายการเบิ่งทุกเที่ยวสิ แว่นอยู่ไสบุ อันนี้ถอดแว่นโดยอัตโนมัติ แว่นก็ลืมเลยว่าจะถอดไปไส อ้าว คิดว่าเจ้าของใส่แว่นนะครับ ท่านผู้ชมมา บัดที่นี่มาขอโชคขอลาภกับปู่ขุนหาญ ว่าเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะครับเนาะ คือที่บอกที่กล่าวเพิ่น ประตูเพิ่นก็บ่ได้ต้อนรับดอก คือมันเพิ่นนอนดอกบุ มาเด้อเลยครับ บ่ต้องแลกับหลานนี่ มาเด้อเนาะครับเนาะ มาท่านผู้ชม เดี๋ยวไปไหว้พร้อมกัน
ไอ้พวกยัง
นั่น ว่าแตะเว้าถึงบัดที่นี่ปู่ ขนาดนี้บัดที่นี่ว่าบ่เพิ่นไปเว้าเฮ็ดหยังล่ะว่าบ่เปิดประตูบัดที่นี่เพิ่น ปู่ขุนหาญครับอย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเนาะ อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาผู้ขามาดีมางามมาขอโชคขอลาภให้ FC พอทองแลกำลังเบิ่งกำลังชมปู่กับพอทองแลอยู่นี่เนาะครับเนาะว่าปู่สิให้ตัวใดตัวมาเอาไอ้ไฟ
ไป
แต่ว่าลืมไฟแล้วข่อย
ดึงแมว
โอ้นี่เพิ่นนี่ปู่ขุนหาญนี่ให้อยู่
เฮ้ย
ตั้งสติดีๆเดี๋ยวติไปนี่เบิ่งให้มีสติ เพิ่นตื่นเพิ่นท่วงซื่อๆดอกเพิ่น เดี๋ยวตื่นจะถ่วงผู้ขาเนาะครับเนาะหลานมันสิย้าน เชิญปู่ขุนหาญลงจากบัลลังก์มา มาดื่มน้ำดื่มในขนมนมเนยพอทองแล้วมาถวายท่านเนาะครับเนาะ งวดที่ผ่านมา 16 เมษายน พ.ศ. 2567 เป็นไงครับท่านผู้ชม มีผู้ได้โชคได้ลาภกับปู่ขุนหาญ บ่ครับช่องพอทองแลคนเดิม FC หมู่เจ้าสิบ่มีผู้ใดอยู่บ่นะครับเนาะเพิ่นให้อยู่เด้นะครับเนาะ
ดูสองอัน
สองอันบ่สองอันก็จุดสองอันเด้อครับนะนี่เพิ่นให้เบ้าแบ่งสองอันจุดเลยลูก อันนี้ทำเวลาอย่างคักบ่ต้องใช้เวลาโดนเอาแขนๆแล้วก็เฝ้ากลับเฮา บ่เที่ยวก่อนกัน เอาผ้าพอทองแลมาตีลังกา ตีลังกาบัดที่นี่เฮ้ย แบง หมอนี่ไหม
เห็น
ไม่ได้
เห็นต่อผมถือยังดึงขาผมครับ
โอ้ เอากราบขอเพิ่นบอกเราไป
บอกแล้ว
เฮ็ดให้ปู่ตื่นตัวนี้เธอนี่อยู่ซื่อเขาบอกว่าให้มีสติสติ อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาเด้อครับเด้อปู่ ลูกในบ้านหลานในสวน ขอโชคขอลาภจุดธูป ท่านผู้ชมส่งกิจส่งหยังมาเด้อครับเด้อมาบ่ต้องเรียอยู่เลยบ่ได้ดอก เบาแบ่ง เจ้าอีหยังบุนี่ ได้ละปู่บัดนี้ เก็บบ่ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเลขธูปให้บ่าวแบงจุดอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวผมกล่าวจบนี่ก็สิมาเขย่าเซียมซี สามตัวและสองตัวให้หมู่เจ้าเบิ่งพร้อมๆกันนะครับเนาะ ว่าเพิ่นสิให้ตัวใด2 พฤษภาคม 2567นี่ปู่ขุนหาญน่ะ หลายเนาะครับเนาะ สามตัวตรงๆได้บัดที่นี่หมู่เจ้า เม่นมาบอกเนี่ยล่ะผู้ใดได้โชคได้ลาภนำเพิ่นเนาะครับเนาะผู้ใดเห็นอยู่ใดก็บอก พอต้องเรียกก็บ่ค่อยจำอะไรดอกความจำสั้นบ่ เห็นบ่ เอ้ยยังก็เดี๋ยวตั้งฉายาก่อนบอกท่านผู้ชมก่อน แบงค์น้อย120นี่พอต้องได้ตั้งฉายาให้นี่แบงค์น้อย120เฮ้ยผิดกฎหมายดิ
อืม
เอา150เนาะ
ครับ150ครับ
120ผิดกฎหมายเอา150ซะอ่ะ5 บาทเนาะ
ครับ5 บาทครับ
เดี๋ยวแพงไหนคุณเป็นบ่ล่ะ
นะครับ
มาท่านผู้ชมมาที่นี่มาบอกมากล่าวพร้อมพอต้องแลคนเดิมนะครับเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
เดี๋ยวบ่น่ะหางนี่นะหางเนี่ยหางมาเดี๋ยวบ่น่ะ เนี่ยหางมาซื้อหัวปูอย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาด้วยครับเนาะผู้ขากำลังเว้าว่าท่านจบครับเหลือเดียวแล้วครับเนาะ ว่าแท่นเนี่ย ใจเต้น
ครับ
บ่เคยทีเถอะ
นะครับ
อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเนาะเอาไหม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ลืมเลยบัดนี้ เป็นอันว่าจบซะ แล้วครับเนาะปูขอโทษขออภัยนะครับเด้ออย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาสาธุให้เพิ่นได้โชคได้ลาภปูคุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่อยู่ในแดนนี้ โปรดประทานเลขไทยรางวัลที่หนึ่งให้แก่ผู้ขาเลขไทยรางวัลที่หนึ่งสามตัวและสองตัวงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2567ให้หมู่เพิ่นได้ปังปังกับปูนะครับเนาะขอขอบคุณปูย้อนหลังปูคุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภกับช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ให้ FC เพิ่นได้โชคได้ลาภกับปูทั่วหน้าทั่วตากัน ทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิม มาเที่ยวใดก็ให้ติดไม้ติดมือไปทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะอยู่ดีมีแห้งทุกท่าน ไปมาล่าวายปูคุณหาร ผมลูกในบ้านวานในสวนผู้บนตาทิพย์หูทิพย์มองเห็นหูจักลวงหนาขอสามตัวกับสองตัวเรียกถูกกะแล้วแต่ปูสิพิจารณาขอเรียกเซียมซี่สามตัวกับสองตัวเรียกไทยเราที่หนึ่งได้สองตัวล่าง ผมหวังว่าปูสิปวดประท่านให้พวกผู้ขาปังปังเฮงเฮงรวยๆสุดยอดงามนะครับเนาะสาธุ
เขียนยัง
รับลูกรับลูก รับลูกฮะ ท่านผู้ชม คือสิบ่นางไก่ปูเลยนางถือนี่แน่นี่ให้เพิ่นเห็นแน่นี่มันนางบัง นี่คนสิสิย่านอะไรแม่มากับปูบ่ต้องย่านหรอกนะเขาธรรมดาเขาบ่ได้ไปมาลบหลู่เพิ่นแม่ เพิ่นทักทาย อ่ะท่านผู้ชมมาครับเดี๋ยวผมสิขอ เซียมซี่ปู่ขุนหาญ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ดูแลอยู่นี่สามตัวให้หมู่เจ้าเบิ้งทั่วหน้าทั่วตากันเนาะครับเนาะมาปู จำไว้เลยนะครับนะเลขไทยเราที่หนึ่งก็ประจำวันที่2 พฤษภาคมพ.ศ. 2567ให้หมู่เพิ่นได้ทั่วหน้าทั่วตาให้เฮงรวยๆสุดยอดงามๆกันได้ให้มันสามตัวให้เพิ่นบ่ต้องกลับรถปังๆบุ้ยหมองจอดรถปู่ขุนหาญหมายแรกของเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเอ้า หมายแรกของปู่ขุนหาญบุปผานให้บอกแห้งๆบอกผู้ท่านผู้ชม
หมายเลข6ครับ
หมายเลขหกครับหมายเลขหกหมายแรก
แป๊บ แต่ถ้าพี่ตรงนี้เป็นไง
เก้า หกเก้าเก้าตัวเดียวกันเพิ่นว่าคันพลิก อยู่ไกลๆอยู่ไกลโรงเรียนมาวินคันอันนี้แท่นอยู่ไหนเนี่ยนี่เนาะแม่นบ่
แม่นะครับ
หกหกเก้าตัวเดียวกันบ่
แม่นะครับ
ครับ บัดที่นี่เจ๊ ต่อจากหกมา ไม่ที่สองปูจัดหนักครับเอ้า แดง นิ่ง แดงแดง แดง หมายที่สองเร็วๆบอกคน
หมายเลข7ครับ
6 7ครับ เลขมักพอท่องเรีย
9 7 9 7 9 7เฮ้ย
6 7
9 7 9 7แล้วครับเพราะแม่ครับ
9 ก็ได้ 6ก็ได้นะครับนะอ้าวตัวเดียวกันเทียบกันมากัน6 7ไม่ตัดสินปูจัดหนักครับหมายตัดสินของเรียกไทยวันที่หนึ่งก็ประจำวันที่2 พฤษภาคม แม่นบอก2 พฤษภาคมพ.ศ. 2567ไม่ตัดสินมูเจ้าเฮงๆดูๆสวยๆงามปูกุนหารนี่ขนาดเขาทั้งเลยนะครับ6 7เราต่อจาก6 7มาเอ้า
เอ้ยบัว
แบง
บัว บัว
หมายที่สามแบง พอเฝ้า หมายเลข
หมายเลข5ครับ7 5เอ๊ะไม่ใช่อัน9 7 5เอ้ย
โอ้ แบง
กำลังบอกเลยเอา ปู ลงมาจากอันนี้ดีเรา
เอาว่าไหมกันนะเดี๋ยวเลขกำลังมัก
6 7 5หรือ9 7 5
ท่านผู้ชม เขย่าเสียมซี่ปูคุณหารนี่6 7 5ผมสิฟันธงให้หมู่เจ้า ป่ะ เอาเนี่ยอยู่ในนี่แหละครับอยู่ใน6 6ยังเกาะ
6 7 5
อยู่ใน6 7 5นี่ครับสลับไปสลับมาเด้อท่านผู้ชมให้เบิ่งให้ฟังเป็นแนวทางเนาะครับเนาะมาที่นี่เฮ้ย
สองตัวครับ
เอาสองตัว ปู ลุงจากวันล่างมาเจ้าก็ขึ้นไปนะครับเด้อขอสองตัวตรงๆเปี้ยๆสองตัวล่างเชิญครับหมายแรกเอ้า แบง แบง
เออขยับเร็วๆปู
ก็ได้
เออปูขยับเร็วๆขยับเร็วๆ
แบง แบง ไม้แรกของตัวแรก
หมายเลข5 ครับหมายเลข5
ห้าบอก
แม่นับหมายเลข5ครับ
หมายเลขห้าครับมาที่นี่ตัวจากหมายเลขห้ามา คันได้เจ็ดนี่โอเคเลยเนาะ
แม่ครับ
ขอเจ็ดก็ได้เอาหมายที่สองหมายตัดสินต่อจากหมายเลขห้ามาเจอท่านผู้บริหารเอ้า
ไอ้ปู
แบง
บอกกันยาบอกกัน เออ ปู
แบง แบง
ว้าวตัวนี้ บอกกันยา
หมายที่สองหมายสุดท้าย
หมายเลข8ครับ
58
แม่ครับ
ท่านผู้ชม งามครับ58เลขทูปหมายจากตัวแล้วฟ้าไปได้นี่
สองตัวครับ
มีอย่างเนี้ย
91ครับ
งามท่านผู้ชมสามตัวผู้คุณหารมอบประท่านให้กับ ช่องพ่อตัวแหล่คนเดิมให้มู่เจ้าได้เบิ้ง ได้ดำได้รวยทั่วหน้าทั่วตากันสามตัวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเพิ่นยิบให้ที่675อย่าลืมครับ6กับ9ตัวเดียวกันแล้วก็7กับ1ก็ตัวเดียวกันนี่คือโรงเรียนมาวินชาแนลแล้วก็2ตัวล่าง58 58นี่พอต้องเรียกให้มาแต่ใด บ่แน่นะครับ งวดนี่หมูเจ้า
จะไม่ถวยแก้ว
เฮ้
ถวยแก้ว
เบิ่งเลขสูตรจังหวัดเท่าตัวแก้วติ
แม่ครับ
เห็นไหม บูกุนหารนี่เพิ่นฉายาเพิ่นคือถ้วยแก้วนะครับเด้อ แบบ
มันเหมือนมันมีเหล็กด้วยครับนี่ข้างๆนี่
ตัวไหน
ข้างๆนี่
ข้างๆกับตัวไหนเห็นเธอเห็นน่ะเร็วๆบอกเพิ่น
วะ
มันตุที่มีที่ยังวะเบิ่งท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเบิ่งก่อนต้องเรียนที่ต้องให้เบิ่ง พาไปเบิ่งลูกที่ ลูกที่พอนะ ผมว่าจะบอกพ่อแรกครับไปเบิ่งเลขถูกไปเบิ่งมาเลยครับว่า
โดดจริง
เดี๋ยวผม ขอโทษขออภัยนะครับนะ โอ้ยบ่ต้องเรียกขนาดนั้นเจ้า เอ้าไปเบิ่งกัน เดี๋ยวขอลงเคแลนะครับนะนี่ ขอลงเคแล นี่นะครับที่ให้ไปเบิ่งขอลงเคแลหมู่เจ้า ที่เป็นจังไดเอ้ามาถ้วยแก้วมื้อจะก่อนกันนะ เนาะครับเนาะให้เบิ่งถ้วยแก้วคักๆเบิ่งสิเป็นจังไดนอนี่ เบิ่งเลยล่ะป๊าดอย่างงามเลยนี่เฮ้ย ข่อยวานกล้องข่อยตัดไหมบ่ตัดดอกเว้ย เตรียมอุปกรณ์ใส่ถุงเท้า ใส่หยังเรียบร้อย ก็นะ โอ้ท่านผู้ชมเห็นจังบ่ครับอยู่ถ้วยแก้วนั่น ผู้ใดเห็นจังไดขึ้นจังซั่นนะครับเด้อ นี่นะครับถ้วยแก้วปู่ขุนหาญผู้บรรหายฉายาเพิ่นเอ๊ถ้วยแก้วปู่ขุนหาญนี่มัน ช่วงแรกๆเลย538หรือ835เนี่ยครับ เลขต้นตำรับเพิ่น 835มั้งเข้าสามตัวตรงๆเลยนะครับแล้วปู่ขุนหาญถ้วยแก้วนี่ผู้ใดได้เลขธูปเท่าไหร่ท่าน
เลขธูปครับ
ไม่ไปครับ
บัวครับ
ฟ้าวดีกว่าต้องเรียไม่ยักตัวแล้ว
นี่ เหมือน981ครับเหมือน981
เหมือน981ไม่เบิดต้นไปเบิ่งเลยครับบ่ต้องแลนี่บ่ถือกับเลขธูปปานใดคันเว้าคุยอย่างดีว่าสิพาหมู่เจ้าไปซ่องเบิ่ง FC ให้พอต้องแลเพียงๆก็พอเลขธูปตัวผมต้องเบิ่งเลขธูปก่อนเลยล่ะฮะอำรับแรงก่อนสิเบิ่งอย่างอื่น มันก็น่ะแม่นหยังนอ เนาะครับเนาะห้วย งามอย่างไรท่านผู้ชมนี่มัน910บ่หำคือ918
ก็18ครับเหมือน8
บ่บอกนะท่านผู้ชมนี่ใกล้สิเบิดแล้วนี่ว้ายหมู่เจ้าผู้คุณหารนี่งวดนี้จะพลาดเด้อนี่อยากหัวตัวแม่นทิมช่วงก็บ่โดนผู้คุณหารนี่แต่ว่าปกติก็ทุกงวดละวะนะครับเนาะผิดแต่ว่าเฮาสิเอาเป็นหรือบ่เป็นเท่านั้นล่ะ นั่นเก้านี่ชัดตัวหนึ่งอยู่กลางก็ชัดคือกันตัวสุดท้ายนี่แปดที่แล้วคือเบาแบกว่านะครับเนาะเบิ่งสนิทก็ฮู้แล้วเอาขานได้ว่าที่นี่ฟ้าวย่างคักเลขทั่วปู่ขุนหาญผู้ยิ่งใหญ่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ให้918เลขเซียมซี่657 675แล้วก็2ตัว58สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือระวังระเบิงเท่านั้นเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกับปู่ขุนหาญท่านผู้ชมพอจบข่าวผมมาซองแล้วนะครับเนาะ ไปยางไว้เลยนะครับเนาะกับแบงค์เตรียมเฮา ลาเพิ่นเนี่ยล่ะเดี๋ยวครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอต้องแลกันสิ ขอลาไป ให้หมู่เจ้าไปได้ภาพนี้แล้วครับเนาะท่านผู้ชม นี่แหละครับเดี๋ยวก่อนให้ผมนั่งดีๆก่อนนะครับเนาะ นี่ครับเด้อ ผู้คุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์ นี่แหละที่ว่า พอทองแลนับถืออย่างคักมือนั่นผมลืมเอาให้ท่านผู้ชมฟัง ว่ามือเบ้าแบงมาตีลังกา ผมแฝนปู่ขุนหาญครับท่านผู้ชม ผมยังเงืดเลยว่าเขายังว่าปู่ขุนหาญนี่ซอยพอทองแลอันนี้ผมหัวคนมาเว้าผมคนหัวรู้เลยครับนะ ปู่ขุนหาญซอยพอทองแลนะครับนะตีลังกาสองรอบมือนั้นถือว่าพอทองแลมาเป็นอย่างขอขอบคุณย้อนหลังปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์คันบ่ได้แฝนปู่ขุนหาญมือนั้นนี่สิไปไหนเนาะเบ้าแบงเฮา พอทองแล เบ้าแบงบ่ได้แฝนครับแต่ว่าเก็บครับเบ้าแบงผมสิบอกตรงๆแต่ว่าพอทองแลบ่เป็นหยังพอทองแลแฝนพระปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ยังไงมื้อนี้ผมพอทองแลคนเดิมขอลาปู่กลับบ้านกับลูกกับหลานไปรับไปนอนมันเด็กเราให้ผู้ขากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัยให้ท่านผู้ชมให้หมู่เจ้านอนหลับฝันดีคมใจได้คมไข่ใหญ่มีนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแปดมือมาได้แก้วมานี่นะครับนอนตื่นขึ้นมาอีกมือหนึ่งวันที่2 พฤษภาคม 2567หวายไปค้าขายลอตเตอรี่ยางเข้าบ้านได้เดินบ้านหมู่เจ้าตีตรงกับปู่ขุนหาญเลย675หวายหมู่เจ้า2ตัว58เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆนอนหลับฝันดี สวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ไปปฏิโลกลกอย่างๆนะครับแล้วเถื่อไปเฮา